นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้มาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดธรรมดาที่ไม่ใช่ ร้อย วัน ทุกคนก็มารอลุ้นกันนะครับว่าผมจะเล่น Minecraft ชีวิตรอดเนี้ยได้นานแค่ไหน ถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปเนี้ยให้ถึง ห้าสิบ ไลค์ผมจะทำคลิปแนวเนี้ยออกมาเยอะๆเลยนะครับทุกคน แล้วในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะร้างกันครับผมจะอยู่รอดหรือไม่ คนก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ Good morning นะครับทุกคนตอนนี้ผมเกิดอยู่บนเกาะนะครับแต่ไม่ใช่เกาะร้างนะเกาะนี้จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวขั้นตอนแรกในการเล่น Minecraft นะครับเราต้องมาตัดต้นไม้กันก่อนเลยนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้ไม้มาครบแล้วเดี๋ยวผมจะมา craft โต๊ะ craft มันก่อนเลยตอนนี้ผมต้องการโต๊ะ craft มากเลยครับเอาโต๊ะ craft มาเลยเรียบร้อยได้โต๊ะ craft มาแล้วเดี๋ยวเรามาทุบใบไม้กันนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องการต้นอ่อนมากนี่ไงได้มาแล้วหนึ่งอันผมต้องการต้นอ่อนอย่างเยอะเลยเพราะว่าเกาะเนี้ยต้นไม้มันน้อยมากเลยนะครับทุกคนเราต้องใช้ไม้แบบอย่างประหยัดมากเลยแล้วเราก็ต้องปลูกต้นไม้แบบเยอะๆเลยนะครับทุกคนเอาต้นอ่อนมาเยอะๆเลยทำไมมันไม่ตกให้ผมวะได้มาสองอันเองเหรอปลูกเลยหนึ่งอันแล้วก็ปลูกแถวๆนี้อีกหนึ่งอันละกันเรียบร้อยครับตอนนี้ผมยังไม่มีอุปกรณ์ในการขุดหินตัดต้นไม้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมา craft ขวานก่อนเลยเรียบร้อยได้ขวานมาแล้วต่อไปเราก็จะมา craft pickaxe นะครับเรียบร้อยได้ pickaxe มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะครับเฮ้ยทุกคนเอ้าผมได้เนื้อวัวมาเฉยเลยอยู่ดีๆผมก็ได้เนื้อวัวอะไรวะเนี่ยขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอขุดข้าวก่อนละกันตอนนี้ผมไม่มีอาหารกินเลย เรียบร้อยครับผมได้ข้าวมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาข้าวมาครับเป็นขนมปังนะครับเอามาสักสิบอันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อนะครับว่าในหมู่บ้านนี้จะมีอะไรหรือเปล่าไหนมาดูซิในตัว เอ็น พี ซี มีอะไรให้แลกบ้างโอ้โหเอาถ่านมาแลก emerald emerald แลกเป็นขวานเหล็กนะครับโอ้ยของโคตรแพงเลยพี่ไม่ดีเลยไหนเรามาดูบ้านหลังนี้มีของอะไรดีๆหรือเปล่าโอ้โหทุกคนของโคตรดีเลยมี pickaxe เหล็กด้วยโอ้โหมีชุดเกราะเหล็กด้วยเรามาใส่ชุดเกราะเหล็กกันครับเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ผมมีชุดเกราะเหล็กใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโคตรเฟี้ยวเลยผมไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้เฟี้ยวจ้าเดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อนะครับบ้านหลังนี้มีของแน่นอนครับทุกคนเฮ้ยโอ้โหขนมปังโคตรเยอะเลยมีแอปเปิลด้วยสวยเลยครับแล้วก็ขอโดเตียงมาด้วยนะเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจกันต่อนะครับบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่านะผมว่าบ้านหลังนี้ต้องมีของดีๆแน่นอน อะไรอะไม่มีอะไรเลยเด็ก เอ็น พี ซี ไม่ดีอะ <laughs> ทุกคนมันมีอะไรให้สำรวจเลยเหรอบ้านหลังนี้ล่ะบ้านหลังนี้ก็ไม่มีกล่องด้วยนะครับโอ้ของน่าจะหมดแล้วแหละตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่โล่งๆเลยผมมาเก็บ sugar cane ด้วยเลยละกันเรียบร้อยอุ้ย sugar cane เยอะมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตโด sugar cane มาด้วยเลยเรียบร้อยได้ sugar cane มาแล้วอุ้ยบ้านหลังนี้มีของอะไรดีๆไหมนะอืมไม่ดีเลยมีแต่เตาเผาตอนนี้ผมยังไม่มีหินเลยเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ยุคหินกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาขุดหินก่อนเลยเรียบร้อยได้มาแล้วแล้วผมจะเหนื่อยทำไมนี่เรียบร้อยโอ้โหทุกคนดูด้านล่างดิเหมือนจะเป็น dungeon นะดูดิอุ้ยโคตรลึกเลยเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจด้านล่างกันนะครับเผื่อจะมีแร่เหล็กดีๆก็ได้นะหูผมว่าใหญ่มากเลยนะก่อนจะลงไปผมขออนุญาตขุดหินแป๊บนึงละกัน ตอนผมขุดหินนี้ผมนั่งคิดนะครับเออผมเดี๋ยวค่อยลงละกันทุกคนถ้าผมลงไปนี้ผมอาจจะไม่มีโอกาสกลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนก่อนละกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องหาพื้นที่สร้างบ้านแล้วนะมันจะมืดแล้วนะครับตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วผมน่าจะเอาด้านหน้าของเราเนี่ยแหละเป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับทุกคนนี่ตรงนี้ละกันนี่วางโต๊ะ craft ไปเลยแล้วก็มา craft เตาเผากันเลยหนึ่งอันเรียบร้อยได้เตาเผามาแล้วแล้วก็วางเตียงเลยครับตอนนี้ผมยังพาทุกคนสำรวจก่อนยังไม่หมดเลยนะครับทุกคนผมว่าจะมีของดีๆก็ได้เฮ้ยด้านหน้าเรามีแมวด้วย อุ้ยน้องแมวมันวิ่งหนีผมอ่ะทุกคนใครรู้ช่วยบอกผมเลยนะครับวิธีจับแมวมันจับยังไงผมก็ลืมไปหมดแล้วผมไม่ได้เล่นนานผมไม่ได้จับแมวนานเลยอ่ะทุกคนด้านหน้ามีเรือด้วยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปสำรวจเรือใต้ท้องทะเลกันนะครับโอ้เรือใหญ่มากเลยผมว่าด้านล่างเนี่ยต้องมีของดีๆแน่นอนจุ๋มลงมาเลยมาดูซิของในเรือจะมีอะไรหรือเปล่ามาเปิดกล่องกันโอ้โหมีข้าวมีกระดาษมีมันสำปะหลังเน่าเน่าอุ้ยทุกคนขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วออกซิเจนเกือบหมดครับทุกคนโอ้โหเกือบแล้วในห้องนี้จะมีอะไรหรือเปล่ามาดูกันอุ้ยเหมือนจะมีกล่องนะผมว่ากล่องนี้ของดีแน่นอนโอ้ของโคตรดีเลยโดมาให้หมดเลยครับอุ้ยออกซิเจนจะหมดอีกแล้วอุ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนอ๋อทันหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยครับทันโอ้โหผมว่ามันยังมีอีกกล่องนะที่เรายังไม่สำรวจมันจะอยู่ใต้ท้องเรืออีกกล่องหนึ่งอะผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะนี่แน่ในห้องเนี่ยมาดูซิในกล่องนี้จะมีของดีๆหรือเปล่ามาลุ้นกันครับทุกคนเฮ้ยมีนาฬิกาด้วยโอ้มีแผนที่ด้วยมีกระดาษมีหนังสือโดมาให้หมดเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้เรือของเราน่าจะไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วโอ้โอ้โอ้เกือบตายเกือบตายโอ้ยลงเรือไปเมื่อกี้นะผมก็ได้เหล็กมาได้ทองได้ lapis ได้ emerald มาได้นาฬิกามาโอ้ยได้ของดีมากเลยนะครับทุกคนมีแต่ของดีๆเลยเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมขาดแคลนไม้มากเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตมาตัดต้นไม้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทุบใบไม้กันต่อนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องการต้นอ่อนมากเลยต้นอ่อนมันไม่ drop ให้ผมเลยหรอผมต้องการแบบเยอะๆอะ drop ให้ผมหน่อยละกันนะต้นไม้คุณต้นไม้ผู้รูปหล่อให้ผมหน่อยนะมีหรือเปล่าต้นอ่อนเนี่ยไม่ drop จริงดิ เฮ้ยทุกคนมันไม่ drop ต้นอ่อนให้ผมเลยนี่ไง drop มาเดียวเองเหรอ อะไรเนี่ยมันจะคุ้มปะเนี่ยโหทุบตั้งนาน drop มาเดียวโอ้อะไรครับเนี่ยพี่ต้นไม้ อุณาได้มาสองอันเองครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่ปลูกต้นไม้กันก่อนละกันแถวนี้น่าจะปลูกได้นะนี่ปลูกเลยแถวนี้ละกันนี่ก็ปลูกเลยเรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็รอต้นไม้โตนะครับผมจะได้มีไม้ใช้เยอะๆเดี๋ยวเรามา craft กล่องกันด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่มีกล่องเก็บของเลยเอากล่องมาสักสองอันละกันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาวางตรงนี้เลยเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมเอาของเก็บไว้ในกล่องก่อนละกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงเหมืองกันด้วยนะครับเอาของเก็บให้หมดเลยอันไหนไม่จำเป็นไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลงเหมืองหาแร่เหล็กกันนะครับตอนนี้ผมต้องการแร่เหล็กแล้วก็แร่ถ่านมากเลยถ่านเราตอนนี้โคตรจำเป็นเลยถ้าเรายังไม่มีถ่านนี้เรายังไม่สามารถอุ้ยอุ้ย Enderman Enderman โอ้น่ากลัวน่ากลัวทุกคนด้านล่างอ่ะมี creeper ด้วยทุกคนเห็นปะโอ้ creeper หนึ่งตัวนะน่าจะไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ไกลเรามากเลยแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอุ้ยด้านหน้าเรามีถ่านเดี๋ยวผมจะต่อตัวไปขุดถ่านแล้วขุดเหล็กตรงนู้นนะครับทุกคนสวยครับเราเจอเหล็กกับถ่านแล้วเดี๋ยวเราต่อตัวไปก่อนละกันอุ้ยอะไรอะซอมบี้เองอย่าเดินมานี่สิพี่กลัวนะเว้ยอย่าเดินมานะอุ้ยเองเดินมาทำไมขออนุญาตจัดการซอมบี้ก่อนอุ้ยโดนตีไปหนึ่งทีมาดิมามาดิ มาดิ มาดิเรียบร้อยตายไปซะไอ้น้องเดี๋ยวเราไปขุดถ่านกันนะครับทุกคนเราต้องขุดขึ้นไปด้านบนด้วยนะโอ้โหโคตรสูงเลยเดี๋ยวเรามาขุดถ่านกันนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมต้องการถ่านมากเลยถ่านเนี่ยคือเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องมีนะครับถ้าเราไม่มีเราอยู่ไม่ได้นะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมขุดถ่านเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยโอ้ย skeleton โอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มโอ้ทุกคนผมจะตายว่ะเอาไงดีเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเลยละกันโอ้โหโคตรน่ากลัวอย่าเดินมานะเว้ยมันมันเดินมาหรือเปล่าวะทุกคน ไม่แน่ใจเฮ้ยมันมาว่ะมันมามันมาใจเย็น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 โอ้ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มปิดปิดก่อนปิดก่อนโอ้โหเกือบตายเกือบตายคนโอ้เกือบไม่รอดแล้วไม่ล่าทุกคนเดี๋ยวเรามา craft torch แป๊บนึงนะครับตอนนี้ข้างในมืดมากผมกลัวมากเลยครับทุกคนปักท็อตก่อนเลยทุกคนผมจะรอดหรือเปล่าโอ้โหผมจะออกไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาวิธีแล้วแหละเดี๋ยวผมกินอาหารแป๊บนึงครับเพื่อเพิ่มเลือดเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ครับตี skeleton ครับมาดิมาดิเรียบร้อยตายไปไซน้องด้านนอกน่าจะปลอดภัยแล้วใช่ไหมน่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่าโอ้โหทุกคนโอ้โหอีกหนึ่งตัวเอาไงดีอะเราเอาไงดีวะเดี๋ยวหาหาวิธีก่อนอ๋อเราต้องล่อมันมาตรงนี้ครับแล้วเราก็ตีให้มันตายครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการล่อ skeleton มาตรงนี้มาดีน้องนี่ไม่โดนพี่หลบทันไอ้น้องมาดิจริงๆเองก็เดินมานี่จริงเองก็เดินมาเดินมาดิเดินมาเฮ้ยมันมาจริงมันมาจริงปิดก่อนเลยเรียบร้อยเดินเข้ามา เข้ามามาดิ มาดิ มาดิเรียบร้อยตายไปซะเหลือซอมบี้ตัวเดียวซอมบี้เองมานี่เร็วเองเดินเข้ามาเองเดินเข้ามาสวยตีมันให้ตายครับทุกคนตีซอมบี้ให้ตายครับอุ้ยทำไมมันตายยากจังเลยตายยากจังเลย ตายยากจังเลยเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปนอนเตียงนะครับตอนนี้ด้านนอกก็มืดมากเลยนะโอ้ผมโคตรกลัวเลยทุกคนปักท็อตด้วยเลยละกันโอ้ยขึ้นขึ้นโอ้ยโดดขึ้นดิโดดขึ้นโดดขึ้นเรียบร้อยอุ้ย Enderman พี่โคตรกลัวเองเลยเองอย่ามาใกล้พี่นายน้องโอ้ยเราต้องต่อตัวขึ้นไปนะครับทุกคนโอ้ด้านนอกโคตรมืดเลยโอ้ยเอาไงดีโอ้ยตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเราเอาบล็อกหินต่อตัวขึ้นไปละกันทุกคนอุ้ยต่อดีๆเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปนอนเตียงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าเลยตอนนี้มืดมากผมกลัวไม่รอดนะครับคืนนี้ผมต้องรอดดิเรียบร้อยครับเจอกันตอนเช้าทุกคน Good morning ตอนเช้านะครับทุกคนเมื่อคืนผมรอดแล้วโอ้โหซอมบี้ skeleton นะแมงมุมโคตรเยอะเลยเออซอมบี้ creeper เองอย่ามาใกล้ creeper ด้วยอุ้ยหนีมาเลยเราต้องหาวิธีจัดการ creeper อุ้ยโดนตีโดนตีโดนตี มาดิอุ้ยขวานเราพังเอาไงล่ะมีแต่ pickaxe ละมาดิครับมือใจเย็นใจเย็นพี่อย่าระเบิดนะพี่ creeper อย่าระเบิดนะ ตีโอ้ยตีแล้วก็วิ่งครับตีแล้วก็วิ่งหนีมาดิเรียบร้อยตายไปซะ creeper น้อยโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเผาอาหารก่อนเลยตอนนี้ผมไม่มีอาหารเป็นเนื้อเลยต่อไปนะครับผมก็ต้องมา craft นี้ด้วยครับทุกคนผมต้องการโล่แล้วก็ดาบเหล็กนะครับตอนนี้คือสิ่งจำเป็นคือโล่ครับตอนนี้ผมไม่มีโล่เลยเดี๋ยวเรามา craft โล่นะครับทุกคนมา craft โล่กันก่อนเลยละกันโล่อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงได้โล่มาแล้วครับทุกคนต่อไปเราก็มา craft ดาบเหล็กเลยเรียบร้อยครับผมได้ดาบเหล็กกับโล่มาแล้วตอนนี้ผมก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมจะไม่ตายอีกต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาปลูก sugar cane แถวๆนี้ก่อนเลยกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องการเฮ้ยอะไรยิงวะนี่ไงอ๋อ เองอยู่นี่เองเหรอ skeleton ทำไมเองฉลาดจังเองไปอยู่ในน้ำถ้าเองอยู่บนบกนี้เองตายไปแล้วนะมาดิพี่มีโล่พี่ไม่กลัวหรอกมาเดี๋ยวครับมาเด้เดี๋ยวผมเอาดาบมาฆ่ามันก่อนแล้วกันอุ้ยเฮ้ยอย่าลงไปในน้ำนี่ในจริงเองก็ขึ้นมาสิเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เออเรียบร้อยตายไปไส้น้องเดี๋ยวเราไปปลูก sugar cane กันต่อครับทุกคนโหวันนี้เราจะได้ปลูกไหมเนี่ย sugar cane เนี่ยโหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเรียบร้อยครับผมก็ได้ปลูก sugar cane เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำฟาร์มข้าวกันด้วยนะครับตอนนี้ผมต้องไปหาข้าวก่อนเลยผมว่าจะไปโดจากแปลงปลูกข้าวของ เอ็น พี ซี นะครับนี่ไงผมขออนุญาตโดนะครับเฮ้ยผมไม่ได้โดดิผมขอนะครับพี่ เอ็น พี ซี แบ่งปันกันนะเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องแบ่งปันกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้ผมนะเราได้ข้าวจากพี่ เอ็น พี ซี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปครับขวานเหล็กแล้วก็ shovel เหล็กกันนะครับตอนนี้ผมต้องการอัปเกรดเป็นอุปกรณ์เหล็กให้หมดเลยนะเดี๋ยวเอาเหล็กมาก่อนเลยเหล็กอยู่ไหนวะนี่ไงได้เหล็กมาแล้วต่อไปเราก็จะมา craft เป็นขวานเหล็กก่อนเลยละกันนะครับทุกคน มาได้ขวานเหล็กมาแล้วต่อไปก็จะเป็น shovel ด้วยนะครับเรียบร้อยได้มาแล้วตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์เหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดต้นไม้กันก่อนเลยตอนนี้ไม้ผมน้อยมากเลยครับขออนุญาตตัดต้นไม้แป๊บนึงนะ เรียบร้อยครับผมได้ตัดต้นไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาทุบเอาต้นอ่อนอีกนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องการต้นอ่อนเหมือนเดิมเอ้ยนี่ไงรอบนี้มัน drop ออกมาหนึ่งอันแล้วแล้วก็มาปลูกกันก่อนเลยเรียบร้อย drop มาอีกหน่อยสินี่ไงได้มาแล้วอีกหนึ่งอันมาปลูกตรงนี้เลยละกันเรียบร้อยอุ้ยรอบนี้ต้นอ่อน drop เยอะมากเลยนะครับทุกคนโอ้โหมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าต้นนี้มีหรือเปล่านะเฮ้ยมันไม่ drop แล้ววะนี่ไง drop มาแล้วหนึ่งอันปลูกตรงไหนดีวะเออตรงนี้ละกันโอเคแล้วก็ตรงนี้ล่ะนี่โอ้ตรงนี้ drop เยอะมากเลยโอ้สวยสวยสวยหาพื้นที่ปลูกต้นไม้ก่อนเลยอุ้ยทุกคนตรงนี้มันรกหูรกตาว่ะเดี๋ยวผมเอา shovel มาขุดทิ้งก่อนเลยกัน เรียบร้อยเออหายรกหูรกตาแล้วก็ปลูกต้นไม้เลยแล้วเอ้ยทุบทิ้งทำไมวะนะเดี๋ยวผมปลูกตรงไหนดีวะอ่าตรงนี้ละกันเรียบร้อยโอ้ตอนนี้ต้นไม้ของเราก็เริ่มเยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มข้าวกันนะครับเดี๋ยวผมหาพื้นที่ทำฟาร์มข้าวก่อนเลยอ่าเอาตรงไหนดีวะหรือเอาจะเอาด้านล่างมาทุกคนเอาตรงนี้เลยละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับทุกคน เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์มข้าวตรงนี้เลย เรียบร้อยครับตอนนี้ฟาร์มข้าวของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาปักท็อตกันด้วยนะครับเพื่อความสว่างให้ฟาร์มข้าวของเรานะอืมแค่นี้ละกันตรงนี้อีกหนึ่งอันเรียบร้อยโอเคครับฟาร์มข้าวของเราเสร็จสมบูรณ์ผมมีฟาร์มข้าวแล้วใช่ไหมแต่ผมยังไม่มีฟาร์มแกะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา craft รั้วแล้วก็ไปทำฟาร์มแกะกันนะครับตอนนี้ผมต้องการเนื้อมากเลยเดี๋ยวเรามา craft รั้วกันก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องการรั้วอย่างเยอะเลยเอาไม้ stick มาก่อนเลยแค่นี้น่าจะพอหรือเปล่านะไม่รู้อ่ะเรา craft มาก่อนเลยละกันอ่าเราต้องแบ่งแบ่ง craft เป็นประตูด้วยนี่เออประตูสองอันเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มแกะกันนะครับเดี๋ยวผมหาพื้นที่ก่อนเลยว่าเอาตรงไหนดีอ่าตรงนี้น่าจะไม่ได้นะตรงนู้นน่าไม่ได้เหมือนกันด้านหลังล่ะได้หรือเปล่า ด้านหลังก็ไม่ได้ว่ะมันไกลเกินอ่ะเดี๋ยวผมมาทำตรงนี้เลยแล้วกันนะตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบฟาร์มข้าวฟาร์มแกะอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ชิบหายแล้วครับทุกคนรั้วเราไม่พอว่ะผมต้องไป craft รั้วใหม่ว่ะครับโอ้เอาไงอะเออเดี๋ยวเราไป craft รั้วก่อนเลยครับทุกคนตอนนี้เรา craft มาน้อยมากเลยเมื่อกี้อะแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งเก้าอันผมว่าน่าจะพอนะอาจจะเหลือๆเลยก็ได้นะเราไม่ลองไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปวางกันหน่อยก่อนละกันเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ฟาร์มแกะของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปักท็อตกันด้วยเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาท็อตไปปักไว้ด้านในฟาร์มแกะนะครับตรงกลางเลยเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปล่อน้องแกะเข้ามาในคอกกันนะครับอ่าแถวนี้มีน้องแกะไหมนะมีน้องแกะไหมนะผมว่าอาจจะมีนะเพราะว่าผมเห็นอยู่นะเดี๋ยวผมจะมาทำตรงนี้ให้เป็นทางขึ้นดีๆนะครับทุกคนมันแบบมันเป็นทางลาดชันนะมันไม่ดีเลยมันเดินยากมากเลยแค่นี้น่าจะพอละมั้งโอเคตรงนี้สวยแล้วนะครับทุกคนขุดตรงนี้ออกนิดนึงนี่ไงด้านหน้าเรามีแกะสองตัวพอดีเลยเดี๋ยวผมจะลากน้องแกะสองตัวเนี้ยไปไว้ในคอกของเรานะครับตามมาเร็วๆน้องแกะน้อยตามมาตามมาเดี๋ยวพี่จะพาน้องแกะไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้น้องแกะของเราก็ได้เข้ามาอยู่ในคอกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนเลยเดี๋ยวมาให้อาหารน้องแกะเรียบร้อยครับผมให้อาหารน้องแกะไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยผมเอาสีดำกับสีขาวผสมพันธุ์กันได้น้องแกะสีเทาออกมาเอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยครับทุกคนอะไรวะเนี่ยปักท็อตด้วยครับเพื่อความสว่างให้กับเกาะของเราครับตอนนี้เกาะของเรามันมืดมากเลยเราต้องมีความสว่างให้เกาะของเราด้วยเดี๋ยวผมจะมาขุดดินตรงนี้ออกนะทุกคนแบบมันรกหูรกตามากเลยเรียบ เรียบร้อยครับแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละนี่พื้นที่ของเราก็โล่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกด้วยนะครับ ผมได้เคลียร์พื้นที่ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาปักท็อตให้ความสว่างกับเกาะเรานะครับโอ้โหโคตรมืดเลย เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหทุกคนดูดิเกาะเราอย่างสว่างเลยโอ้โห ผมปักท็อตไปเยอะมากเลยเนี่ยโคตรสว่างเลยเดี๋ยวเราจะไปนอนครับไปเจอกันตอนเช้าเลยครับทุกคนเช้าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำฟาร์มต้นไม้กันนะครับก่อนแรกเลยเราต้องมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกให้หมดก่อนเลยมันรกหูรกตามากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มการเคลียร์พื้นที่กันเลยนะครับเอาตรงนี้ออกให้หมดเลยเอาให้มันเรียบเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เคลียร์พื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะต่อดินออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ต่อไปสัก สองสาม บล็อกก่อนแล้วละกันแค่นี้ไม่พอหรือเปล่าอ่าประมาณนี้นะครับทุกคนก็เอาใหญ่ๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ขยายพื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาท็อตมาปักนะครับเพื่อความสว่างกับฟาร์มต้นไม้ของเราผมจะเอาต้นอ่อนต้นไม้มาปลูกตรงนี้เลยนะครับทุกคนวางลงไปเลยเดี๋ยวผมจะเว้นระยะห่างสัก สองสาม บล็อกนะครับอ่าโอเคนี่ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกที่สี่วางหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคตอนนี้ต้นอ่อนของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหามาวางเพิ่มนะครับทุกคนเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมไปเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็มาให้กับต้นไม้กันดีกว่าครับทุกคนเราก็จะได้แบบต้นอ่อนมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมไปเอากระดูกในกล่องของเราก่อนเลยละกันกระดูกของเราน่าจะได้มาเยอะนะผมได้มาจาก skeleton นี่ไงผมอยู่สี่อันแล้วก็มา craft นะครับนี่ไงได้ปุ๋ยมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่กับต้นไม้ของเรานะครับเราจะได้ต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนมารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้กันครับโอ้ยตอนนี้ต้นไม้ของเราก็ได้โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดมาให้หมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยมาใส่ต้นนี้ด้วยโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดต้นไม้แป๊บนึงนะครับ ตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่ามาหาต้นอ่อนกันนะครับเราจะได้หรือเปล่านี่ไงได้มาแล้วมาวางเลยหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค วางตรงนี้เลยแล้วก็หาต้นอ่อนกันต่อนะครับขุดไปเรื่อยๆนะครับจนแบบจะมีต้นอ่อน drop ลงมานะครับเราจะได้หรือเปล่านี่ไงได้มาแล้วมาวางกันครับเราต้องมานับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคแล้วก็มาหาต้นอ่อนกันต่ออุ้ยต้นอ่อนขอ drop เยอะๆหน่อยละกันนี่ไงผมได้มาห้าอันแล้วเดี๋ยวผมจะมาวางนะครับทุกคนเอาแบบวางเยอะๆเลยดูดิตอนนี้ต้นไม้เราอย่างเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บ sugar cane กันนะครับทุกคนตอนนี้ sugar cane ของผมก็ได้โตเยอะมากเลยนะครับเก็บแล้วก็มาปลูกเลยนะครับปลูกตรงนี้เลยละกันโอเคแล้วก็วางวางวางอุ้ยหลบไปที่ไอ้หญ้าน้อยวางวางวางโอเคแล้วมาเก็บ sugar cane กันนะครับ sugar cane ตรงนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผมจะปลูก sugar cane แบบเต็มเกาะเลยนะครับโอเคเรียบร้อย sugar cane ของเราก็เริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงเหมืองหาแร่กันด้วยนะครับดูดิวันนี้ผมจะได้แร่อะไรกลับบ้านหรือเปล่าภารกิจในวันนี้ผมต้องได้แร่เพชรกลับบ้านอย่างเยอะๆนะครับทุกคนมาทุกคนพร้อมยังผมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงเหมืองหาแร่กันนะครับโอ้โห creeper อย่างเยอะเลยทุกคนผมขอโทษจริงๆนะครับผมขุดแร่ไปตั้งเยอะแล้วผมลืมกดอัดนะครับทุกคนเนี่ยดูดิผมได้แร่อะไรมาบ้างได้แร่เหล็กสิบห้าอันแร่ถ่านสิบแปดอันทองแดงอีกยี่สิบหกอันนะครับทุกคนขอโทษจริงๆนะทุกคนผมลืมกดอัดจริงๆโอ้ยน้ำแตกออกมาเร็วอะไรวะเนี่ยกดแร่แล้วมีน้ำอุ้ยตรงนี้มีเหล็กด้วยเดี๋ยวเราขออนุญาตโดเหล็กด้วยนะครับเอาเหล็กมาเยอะๆเลยอุ้ยอุ้ยทำไมมีน้ำวะเฮ้ยด้านบนมีน้ำหรอมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูหน่อยละกันโหโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นทะเลนะครับผมไม่อยู่แล้วผมกลับไปที่เดิมดีกว่าครับทุกคนอย่างน่ากลัวเลยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เอาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับทุกคนเอาแร่ไปเผาเอาแร่ไปเก็บนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่นะแต่ด้านบนเนี่ยมืดมากเลยนะครับโอ้โหโคตรมืดเลยขึ้นไปนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรใช่ไหมน่าจะไม่มีแหละมั้งเฮ้ยตรงนี้ทำไมขึ้นไม่ได้วะเอาอ๋อขึ้นไม่ได้ว่ะบล็อกวางตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราเอาแร่มาเก็บในกล่องแล้วก็เอาแร่มาเผาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาเหล็กมาเผาก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีเหล็ก สิบแปด ก้อนก็เผาไปเลยนะครับ แล้วก็เอาของมาเก็บในกล่องก่อนเลยละกัน ตอนนี้ของเราก็ไม่เยอะหรอกแต่เก็บไว้ก่อนละกัน เอาไม้มาด้วย โอเค pickaxe นี้มาด้วยเผื่อได้ใช้ ตอนนี้ pickaxe อันเก่าเราก็จะพังแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนกลับไปลงเหมืองหาแร่กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมยังได้แร่ไม่เยอะเลยทุกคน ได้แร่มันน้อยมากเลยนะ แถวนี้อาจจะมีของดีๆ แล้วก็แร่ดีๆให้ผมก็ได้นะ วันนี้ผมต้องได้แร่เพชรกลับบ้านนะครับ โอ้ด้านล่างโคตรลึกเลยอะไหนลงไปดูซิ ตอนนี้เราอยู่ไว้ที่เท่าไหร่อุ้ยตอนนี้ผมก็ลงมายี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองเนี่ยทุกคน ก็ลงมาลึกอยู่นะเนี่ยโอ้ดูดิโคตรลึกเลยเอ้ยตรงนี้มี redstone ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตโด redstone กลับบ้านด้วยนะครับ redstone นี้น่าจะสำคัญอยู่นะในอนาคตอ่ะอ่ะตรงนี้มีเหล็กด้วย เฮ้ย โคตรเฟี้ยวเลย เดี๋ยวผมมาเอาเหล็กตรงนี้กลับบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้เหล็กเราก็สำคัญนะครับทุกคน เราต้องต้องการเหล็กอย่างเยอะเลย เหล็กกับถ่านนะตอนนี้โคตรสำคัญเลย อุ้ยตรงนี้ก็มีถ่านว่ะ เดี๋ยวค่อยเอาละกัน เดี๋ยวเราเอามาเอาเหล็กตรงนี้ก่อนเลย เรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ยเหล็กยังไม่หมดว่ะ เหล็กเยอะจริงตรงเนี้ย โอเค ตรงนี้น่าจะหมด เอ้ายังไม่หมดอีก เฮ้ย อันนี้หมดจริงแหละ เดี๋ยวเรามาขุดถ่านตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการถ่านมากเลย เอาไม่หมดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขุดถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยตรงนี้ก็ยังมีเหล็กอีกเอ้ยทำไมเหล็กมันเยอะจังวะ เอ้า pickaxe พังแล้ว อ๋อไม่เป็นไรมา เรายังมีสำรองอีกอันนึงนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันต่อนะครับ แถวนี้อาจจะมีแร่ อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคน ดูอะไรดิ โอ้โห โคตรใหญ่เลย ตรงนู้น ตรงนู้นเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างทุกคนดูดิ ใช่หรือเปล่า เหมืองรางรถไฟ โอ้ใช่ว่ะทุกคนอ่าเหมืองรางรถไฟ ไว้ part หลังละกันทุกคน เดี๋ยวค่อยไปสำรวจนะ เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์นะ เดี๋ยว part นี้ผมมาหาแร่เพชรก่อนเลยละกัน ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่ด้านล่างเรามี skeleton นะทุกคนเห็นหรือเปล่า เฮ้ยนี่มันมาแล้วอุ้ยวายิงไม่โดนหรอกพี่หลบทันไอ้น้อง มานี่เร็วมานี่เร็ว ขออนุญาตจัดการครับ มาดิ เฮ้ยตกไปซะ มาดิ มาดิเรียบร้อยตายไปซะไอ้น้อง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปด้านล่างนะครับ โอ้ด้านล่างโคตรมืดเลยอุ้ยมี creeper ด้วยด้านล่างอ่ะโอ้มีซอมบี้ตรงนี้ด้วยโอ้โคตรน่ากลัวเลยผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ใจเย็น ใจเย็นพี่ซอมบี้ ใจเย็นพี่ซอมบี้ ใจเย็น ใจเย็นโอ้ยกลัว กลัวไม่รอดโอ้ย creeper ก็มาอีก มาดิอุ้ยอุ้ยอย่าระเบิด โอ้ยเรียบร้อยดีไม่โดนเรา ตรงนี้มีทองด้วยว่ะโคนโอ้โหโคตรลึกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดทองกลับบ้านด้วยเลยละกันนะครับ ทองนี่ก็จำเป็นอยู่นะเนี่ย เราสามารถเอาทองเนี่ยไป craft แอปเปิลทองได้นะครับ มันดีอยู่นะ เนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขุดทองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็มีไม่มีอะไรแล้วนะอุ้ยด้านหน้าเราก็มีทองอีกแล้ว อ่า เอามาสักอันละก็แล้วกัน โอเค มีอันเดียวจริงด้วย อืม ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละ อุ้ย โอ้โห ด้านล่าง โอ้แมงมุม skeleton โอ้ทำไม monster มันเยอะเลยขนาดนี้ ผมไม่กล้าลงไปเลยอะลงไปผมจะตายหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมลองเดินสำรวจแถวๆนี้ก่อนละกันอุ้ยด้านหน้าเรามีเพชร ในที่สุดผมก็เจอเพชรแล้วครับทุกคน มา มา อุ้ยเพชรหลายก้อนด้วยสิโอ้ โคตรดีเลยอ่ะสองสามนี่นี่จะก้อนที่สี่เฮ้ยเราได้มาห้าก้อนเลยเหรอโอ้โหทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะโอ้โหสวยสวยผมได้เพชรมาแล้วเราต้องได้เยอะๆสี่วันนี้อุ้ยด้านหน้าก็มี skeleton นะอุ้ยอย่ามาหาพี่น้องพี่กลัว skeleton อุ้ยมันเห็นผมแล้วมันยิงใส่ผมแล้วมาดิผมไม่กลัวมันหรอกผมจะจัดการให้มันตายเลยทุกคนมาดิ มาดิมาดิอุ้ยเรียบร้อยตายไปซะน้องอุ้ยทุกคนเห็นหรือเปล่าด้านหน้าเรามีเพชรอุ้ยตรงนี้มีเหล็กด้วยโอ้โหโคตรดีเลยทำไมตรงนี้เพชรมันเยอะจังวะทุกคนเดี๋ยวผมจะขุดไปแล้วก็ต่อตัวไปนะครับผมอยากได้เพชรมากๆเลยเดี๋ยวเราขุดทองตรงนี้ด้วยเลยละกัน เรียบร้อยเดี๋ยวเราต่อตัวไปเอาเพชรก่อนละกันอู้ทุกคนดูด้านล่างดิโคตรเห็นป้าด้านล่างอะไร monster อย่างเยอะเลยด้านล่างอะตอนนี้ผมต้องการเพชรอย่างมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต่อตัวไปเอาเพชรนะครับผมว่าเพชรก้อนเนี้ยตรงเนี้ยมันอาจจะมีเยอะๆนะผมว่าต้องมีเยอะเลยแหละเดี๋ยวผมต่อค่อยๆต่อตัวไปนะครับเราต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับเราจะไม่รีบร้อนนะโอเคมีสองก้อนเลยเหรออุ้ยดีอยู่นะเนี่ยสองอันโอเคอุ้ยสามโอเคตอนนี้ผมมีเพชรแปดก้อนแล้วครับทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยอุ้ยด้านหน้าก็มีเพชรเหมือนกันเห็นหรือเปล่าอุ้ยสวยดีครับเดี๋ยวผมต่อตัวไปเอาเพชรก่อนละกันครับทุกคน ไหนมาดูซิเพชรตรงนี้มีกี่ก้อนเรามาลุ้นกันนะครับอุ้ยน่าจะมีอยู่ก้อนเดียวนะใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับน่าก้อนเดียวแน่นอนไม่เป็นไรก้อนเดียวผมก็เอานะครับเรียบร้อยสวยครับเดี๋ยวเราเดินกลับทางที่เดิมเลยตอนผมเดินกลับนะผมมองไปเห็นเพชรด้านล่างด้วยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวผมลงเดินไปเอาเพชรด้านล่างก่อนดีกว่าครับทุกคนน่าจะมีหลายก้อนอยู่แหละแต่ก่อนจะลงไปโอ้โหทุกคนดูดิด้านล่างโอ้โห monster อย่างเยอะเลยอะซอมบี้ creeper โอ้โหมันจะเยอะเลยขนาดนั้น เอาไงดีทุกคนมาเดี๋ยวเราค่อยๆเดินลงแล้วกันถ้าเราค่อยๆเดินลงอาจจะไม่ตายก็ได้นะ ผมน่าจะทำให้ creeper ระเบิดแล้วก็จะได้ฆ่าซอมบี้ไปด้วยเลยมาดิโอ้โห creeper สามตัวระเบิดสิเรียบร้อยตายไปหมดเลยเหลือซอมบี้กับ creeper หนึ่งตัวนะครับมาดิอุ้ยตรงนี้ตีไม่โดนว่ะเราต้องเดินลงไปอีกสักขั้นหนึ่งนะมาดิมาดิมาดิพี่ไม่กลัวหรอกไอ้น้องมาดิมาดิมาดิอุ้ยอย่าระเบิดนะเรียบร้อยสวยตายไปหนึ่งตัวเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วมาดิเรียบร้อยตายไปไซน้องโอ้โหด้านล่างอุ้ยอย่าพึ่งนะอุ้ยผมโดนตีอย่านะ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  มาดิอุ้ยอุ้ยทำไมผมโดนตีตลอดเลยผมอะไรเนี่ยเออเรียบร้อยตายไปซะให้น้องโอ้โหผมตีซอมบี้ยังไงมาให้ตัวเองโดนตีไปด้วยโอ้โหตอนนี้ผมได้ลงมาอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านหน้าเรามีแมงมุมกับซอมบี้ไว้ทุกคนมาดิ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 พี่ไม่กลัวหรอกมาดิต่อให้สองเลยมาดิตายไปหนึ่งตัวสุดท้ายเรียบร้อยตายไปซะให้น้องโหด้านหน้ามี creeper โอ้โหอย่านะพี่ขออนุญาตขุดเพชรก่อนนะเองอย่ามาใกล้นะไอ้น้องอุ้ยสามก้อนเลยเหรอเพชรอุ้ยเยอะอยู่นะเนี่ยอุ้ยผมได้เพชรมาสิบสองก้อนแล้วครับทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยด้านหน้าเรามี monster อย่างเยอะเลยมี creeper กับแมงมุมด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการ creeper ก่อนเลยมาดิมาดิเรียบร้อยระเบิดไปไส้น้องอุ้ยอุ้ยแมงมุมมันมาเฮ้ยสองตัวเลยเหรอสองตัวเลยเหรอใจเย็นนะใจเย็นนะไม่รุ่นใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยตายไปซะอีกตัวเดียวก็ซอมบี้นะไอ้ซอมบี้น้อยมานี่เร็ว มานี่แล้ว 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 มานี่เรียบร้อยตายไปไซน้อง เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมน่าจะไม่สำรวจแร่แล้ว ตอนนี้ผมได้เพชรมาเยอะมากเลย ก่อนจะขึ้นนะครับผมได้มาเจอ skeleton ด้วยวิมาดิ พี่มีโล่นะ พี่ไม่กลัวเองหรอกไอ้น้อง เฮ้ย มาดิ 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 เรียบร้อยตายไปซะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้มาอยู่ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปให้อาหารน้องแกะกันครับ ตอนนี้น้องแกะน่าจะหิวข้าวแล้วแหละ เร็วๆมากินข้าวกันเร็วน้องแกะน้อย ตอนนี้ผมก็เริ่มมีแกะเยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แพร่พันธุ์มาเยอะๆนะครับ น้องแกะพี่จะได้มีอาหารกิน อย่าออกมานะไอ้น้องแกะ ตอนนี้ข้าวเราก็ได้เติบโตมาหนึ่งอันนะครับทุกคน โอ้ไม่เป็นไร วางไปเลยโอเค ผมจะพาทุกคนไปดูต้นไม้นะครับ ตอนนี้ต้นไม้เราเจริญเติบโตเยอะยังน่าไหนมาดูหน่อยสิ โอ้โห ต้นไม้เราเยอะมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดต้นไม้ก่อนเลยนะกัน ผมได้ตัดต้นไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมสงสัยว่าตอนนี้ยังมี เอ็น พี ซี อยู่รอดหรือเปล่า ผมต้องการ เอ็น พี ซี มากในอนาคตอ่ะ นี่ไงเหลือรอดหนึ่งตัวตัวเควางบล็อกปิดไว้เลยห้ามออกมานะ ปิดไว้นะครับ กลัวแบบมีซอมบี้อะไรมากัดนะครับอย่าเป็นผีซอมบี้นะนี่ไม่เอานะ บ้านหลังนี้มี เอ็น พี ซี ไหมเออไม่มีเลยชาวบ้าน ตอนนี้ผมเจอชาวบ้านอยู่สองตัวนะครับแล้วก็มีตรงเนี้ยหนึ่งตัว แล้วก็ในบ้านอีกหนึ่งตัวแถวนี้มีเลยหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เอ้ยอุ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นก็เป็นสามตัวนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีพี่โกเลมด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรปภประจำหมู่บ้านนะครับทุกคน โกเลมเขาน่าจะโดนศึกหนักอยู่นะครับทุกคนดูดิ ตัวเขาแตกเลยอ่ะโห น่าจะโดนศึกหนักจริง ใน อี พี นี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแนวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนอยากให้ผมทำอะไรสร้างอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ไปเจอกัน อี พี หน้าเลยนะครับ